เฮ็ดสองทางสามทางอะไรแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดครับผมนี่ครับ นี่แล้วเขาก็เสียว เคเบิลท้ายมารัดนี่ครับ แบบง่ายๆครับพี่น้อง กราบสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผม คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดตุ่มครับ ตุ้มดักปลาไหลครับผม ด้วยขวดพลาสติกครับนี่ครับ ขวดพลาสติกที่เขา ซื้อน้ำมากินแล้วครับผม เขาอีถิ่มนะครับแต่ว่าเขาบ่ถิ่มครับเขาเสียมาเฮ็ด ตุ้มดักปลาไหลครับพี่น้อง นี่ครับ ทีนี้ขวดพลาสติก3 ขวดนะครับ สีร้องเทป3 ขวดร้องบ้างครับพี่น้องเสียไปใส่ครับมือนี่ สีได้บ่ปลาไหลสีเขาบ่ สีร้องเอาไปใส่เบ้าง3 หลังครับมือนี่สิได้กินบ่ปลาไหล แล้วก็มีพวกงาครับงานี่ งาเป็นงาพลาสติกนะครับพี่น้อง สั่งมาจากใน แอปหนึ่งครับ นี่ครับ งาพลาสติกครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น น้องไซเงียครับ น้องไซเงียหรือว่าเหยียนะครับผม เหยียเขาก็สิใส่ในข้างในนี่ครับ เปิดฝาหมุนออกได้ครับพี่น้อง ครับ เวลาเขาเหยื่อใส่หรือว่าเหยื่อใส่ไปในนี่เนาะ หมุนเข้าไปเลยครับพี่น้องหมุนปิด แล้วก็ถิ่มลงไปในนี่ครับแต่ว่าผมสิเฮ็ด แบบว่าเอาเชือกห้อยลงไปนี่นะครับพี่น้อง เชือกห้อยไว้นี่ ให้เหยื่อมันอยู่ประมาณกลางๆครับ ห้อยอยู่ประมาณกลางๆนะครับ เอาเชือกมัดใบปากครับผม แล้วก็ปิดฝาไว้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม วิธีและขั้นตอนทำ ตุ่มดักปลาไหลนะครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับไม่ต้องเฮ็ดยากครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเสียวงาใส่อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าอยากวัดก็วัดได้นะครับพี่น้องแต่ผมจะบ่วัดครับ ประมาณนี้แหละ ผมจะงาอยู่ประมาณนี้ครับปากงาอยู่ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเสียวมีดมาจอนี่ครับมาปาดตรงนี้ ให้มัน ให้งาเขาได้ครับพี่น้อง ก่อนอื่น เอามีดปาดก่อนครับผม ปาดขวดพลาสติกด้วยนะครับ ผมจะเฮ็ดเขาทางเดียวนะครับพี่น้อง ผมบ่เฮ็ดหลายทางครับ จะเฮ็ดสองทางสามทางอะไรแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดครับผมนี่ครับ นี่แล้วเขาก็สิเอา เคเบิลไทมารัดนี่ครับ แบบง่ายๆครับพี่น้อง แบบ ธรรมดาคน เฮาสิเฮ็ด งาเองก็ได้นะครับบ่ต้องสั่งซื้อ เฮาสิเฮ็ดเป็นงาแบบท่อ PVC มาเฮ็ดก็ได้ครับผมแต่ว่าผม แบบง่ายๆครับมันก็บ่ได้ราคาแพงเท่าไหร่เนาะผมก็ได้สั่งมาได้ครับงาเป็นงาพลาสติกพร้อมครับดีจังหน่อย หลังจากนั้นเขาก็ เอา หัวแรงครับทิ่มเจาะเป็นหูครับผม เอางามาลองมันก็ได้ครับผม เขาสีมัดจากจุดนะครับพี่น้อง ผมสีมัดอยู่ประมาณ4จุดครับผมพอแล้วครับ นี่ครับ เจาะเรียบร้อยครับผม ขั้นตอนการถอดเคเบิลไทสิยากจังหน่อยครับพี่น้อง ต้องใช้เวลาใจเย็นจักหน่อยนะครับ นี่ครับ เสร็จสิ้นครับพี่น้อง แบบง่ายๆครับ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ งามครับ แล้วก็ จ่อไปได้ครับนี่ จ่อมันเป็นหูนะครับเพื่อเสียน้ำออกง่ายๆ ครับพี่น้อง เสร็จสิ้นนะครับนี่ครับ จอเรียบร้อยครับผม นี่ครับ งานมันอาจจะว่างามมันไดครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลการตอบรับมันจะเป็นยังไง นี่ครับอาจจะว่างามมันไดครับน้องปากงาถ้าเฮาเฮ็ดดีๆก็สิงามอยู่นะครับพี่น้อง ลองศึกษาลองเฮ็ดเบิ่งครับผมก็เฮ็ดพอผมใส่ได้เนาะครับ อาจจะว่างามถูกใจคนนะครับผม ขอโทษขออภัยนะครับ แล้วก็สินี่ครับ ที่ก็สั่งมาจากในแอปอีกแอปหนึ่งครับผม ที่ใส่เหยื่อครับหรือว่าเหงื่อนะครับผม เหยื่อปลาไหล ใส่ลงไป เข้าไปในนี้ครับผม ถิ่มลงไปจังซี่เลย แต่ว่าผมเสียวเสือกมัดไปนะครับ ผมเสียวเสือกมัดไว้ตรงนี้ นี่ต้องห้อยเสือกอยู่ครับนี่ครับ เสือกห้อยไว้แล้วก็สิแต่มันอยู่ประมาณกลางๆครับพี่น้องนี่ อยู่ประมาณกลางๆนี่ก็ได้เห็นเหนือเห็นมันอยู่เหนือตัวนี้ ครับ งูยังผมกระจอเรียบร้อยหมดนะครับพี่น้องเลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรา ถ้าไปลองไซส์กันนะครับ เดี๋ยวผมเสียทั้งเบิด3หลังครับพี่น้องนี่ ทั้งเบิด3หลังเนาะ เดี๋ยวไปรูดน้ำกันบ้ามือเศร้าหรือว่าตอนน้าไซนี้เป็นยังไง3หลังเลยครับพี่น้อง ผมเซตแบบเดียวกันครับหลังแรกนี่เห็นครบกันครับ3หลังครับผม เดี๋ยวหลังจากนั้นเขาเกิดสิพาพี่น้องไปใส่ครับ เซฟกันขออนุญาตเทสเป็นเบิดกันครับพี่น้อง